สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแนะนำเลื่อย 7 นิ้วอีกตัวหนึ่งในท้องตลาด ซึ่งปกติถ้าแบรนด์ดังๆทั่วไปนะตอนนี้ ถ้า 7 นิ้วดีหน่อยก็มา 2,000 ไปปลายๆถึง 3,000 ต้นๆกันแล้ว แต่วันนี้มีน้องใหม่นะครับ ตัวนี้เลยครับ GKS 130 1,300 วัตต์ด้วยนะครับ วัตต์ก็เยอะ 7 นิ้วด้วย แต่ราคาเปิดมาที่ 2,000 ต้นๆ ด้วยซ้ำไปมาซื้อหน้าร้านผม แต่ถ้าส่งให้ผมขอเป็น 2,000 กลางๆ แล้ววันนี้ผมมีแถมหัวดูดฝุ่นให้ด้วยเพื่อความสมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับว่ามันความสวยความเจ๋งมันก็โอเคเลยนะครับ ราคากับคุณภาพตัวนี้ BOSCH แท้ด้วยครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแต่ถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ เบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับสำหรับกล่องก็จะมีกล่องเป็นกล่องสีแบบนี้เลยนะครับ รุ่นเขาจะเป็น 1,300 วัตต์นะครับ แล้วก็มีการประกันโดยใช้ B-Connect เนี่ยแหละครับ ท่านก็สามารถโหลดเข้าไปได้เลยนะครับ ครับสำหรับตัวเครื่องของเขาก็น้ำหนักก็พอสมควรไม่ถึงกับหนักเบานะครับ ตัวนี้ก็ถ้าจะดูรุ่นนะครับ GKS 130 นะครับ ก็ 1,300 วัตต์ 184 มิลหรือประมาณ 7 นิ้ว Made in China นะครับ มี Serial Number แล้วก็การรับประกันอะไรของเขาก็สามารถ ถ่ายบาร์โค้ดเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ 7 นิ้วนะครับ ถ้าดูแล้วตัวนี้มีมือจับด้วยกรณีเราเดินมือนะครับ ตัวนี้มีการ์ดนะครับเขาก็จะให้รั้วมานะครับ อันนี้ flange รั้วคือกรณีที่เราเดินนะครับ เราเดินมือนะครับ เราก็มีรั้วตัวนี้ครับเสียบเข้าไปนะครับ flange ตรงนี้แนะนำว่าเกาะไม้ให้ยาวหน่อยนะครับนะฮะแล้วเวลานั้นตัดก็ชิดรั้วไป อันนี้กรณีเดินมือนะครับเนี่ยฮะก็วิ่งไป ก็มีสเกลหยาบๆระดับหนึ่งนะครับ วิ่งไปนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นแผ่น plate เหล็กนะครับ plate ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ เหล็กก็พอสมควรไม่ถึงกับหนามากแล้วก็ไม่ได้บางมากนะครับ ตรงนี้ปรับเอียงองศาใบเลื่อยนะครับ ก็เอียงนะครับเนี่ยฮะ ข้อดีคือมันไกลดี ถ้าใกล้ๆบางทีมัน take moment มันไม่ไหวมันน้อยไปเนี่ยฮะอันนี้ดีครับ ยิ่งไกลยิ่งมีกำลังนะครับเนี่ยฮะ45 องศา 90 องศานะครับ ส่วนการปรับใบสูงต่ำตรงนี้มีสเกลให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ข้างหลัง คลายล็อกตัวนี้นะครับ ดึงขึ้นมาฮะเห็นไหมฮะ ได้ตำแหน่งแล้วก็ล็อก ก็โอเคงานเรียบร้อยระดับหนึ่ง เพราะว่าตัวนี้ราคาเบาๆนะครับ 2,000 ต้นๆ ถึง 2,000 กลางๆนะครับ ตัวนี้แล้วแต่ที่ไหนจำหน่ายเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยฮะตอนนี้เป็นตัวล็อก สูงต่ำเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ ครับตัวนี้เขาให้ประแจสำหรับไขเปลี่ยนใบเป็นหกเหลี่ยมนะครับ เราก็ไขที่ตรงนี้นะครับครับ แต่ว่าเขาจะมีตัวล็อกนะครับ ไม่ให้ใบหมุนตามนะครับ เราก็ล็อก ตรงนี้ก็เวลาหมุนออกนะครับ หมุนไปตามทิศทางการหมุนของใบเลื่อย ใบเลื่อยหมุนมาทางนี้นะครับ เราก็หมุนไปด้วยพร้อมกันผมไม่อยากจะพูดว่าคำว่าทวนเข็มหรือตามเข็มผมกลัวมองคนละมุมกันมันก็เปลี่ยนได้แต่ถ้าเราจำว่าใบหมุนไปทางไหนก็หมุนตามไปทางนั้นยิ่งหมุนสวนแน่นนะครับมันก็จะยิ่งแน่นนะครับถ้ายิ่งสวนครับ ครับตัวฝาประกับเขาเนี่ยนะครับก็จะใส่แหวน20 มิลพอดีนะครับ เอาละครับใส่แล้วนะครับ ใส่ฝาประกับนอกครับ ครับสำหรับใบเนี่ยก็ให้ใบ BOSCH แต่เป็น BOSCH รุ่น Economic นะครับ นะฮะ ก็จะหนาอยู่ที่ 2.2 มิลของเลื่อยนะครับแล้วก็รู 20 มิลแล้วก็ 24 ฟันก็ค่อนข้างหยาบเอาไว้ผ่าซอยดีนะครับ24 ฟัน ครับถ้าดูรูปพรรณสันฐานนะครับความเป็น BOSCH เนี่ยนะครับมันจะดูงานเนี้ยบงานละเอียดสวยกว่าแบรนด์ทั่วไปอยู่แล้วนะครับโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยฮะการขึ้นรูป รีบต่างๆการฉีดโมนต่างๆตัวนี้น่าใช้นะครับตัวนี้ 2,000 ถ้ามาซื้อหน้าร้านผมเนี่ย 2,000 ต้นๆด้วยซ้ำไปนะครับถ้าแบรนด์ดังเนี่ย 2,000 ปลายๆนะครับถ้าเกรดขนาดนี้นะครับ 1,300 วัตต์ตัวนี้ 1,300 วัตต์ถือว่าถ้าในเกรด7นิ้วเนี่ยพันสูงครับผมว่างานเขาดีเป็นตัวที่น่าจับหรือว่าน่าเก็บได้ถ้าท่านยังไม่มีเลื่อย7นิ้วนะครับตัวนี้มาชนกับแบรนด์ดังได้เลยนะครับ ดูงานน่าจะถูกใจนะครับแล้วตัวนี้ความพิเศษของผมอย่างที่ผมบอกนะครับผมแถมหัวดูดฝุ่นแบบนี้ไปด้วยเลยนะครับซึ่งตัวเขาไม่มีมันขาดไปนิดเดียวมันเกือบจะดีอยู่แล้วไม่มีหัวดูดฝุ่นให้ผมแถมไปเลยนะครับหัวดูดฝุ่นแบบนี้นะครับ ตัวฝาครอบตรงนี้ก็ทำด้วยอลูมิเนียมด้วยนะครับตรงนี้ มันก็แข็งแรงดีด้วยนะครับเป็นอลูมิเนียมเลย ครับทีนี้เรามาดูระบบที่เปิดสวิตช์เปิดปิดตัวนี้เขามีระบบ safety นะครับคือกดธรรมดาไม่ได้นะครับจะต้องมีการบิดซ้ายหรือว่าบิดขวานะครับแล้วแต่ถ้าเลยจะใช้นิ้วโป้งหรือว่านิ้วชี้ก็ได้แล้ว สวิตช์ถึงจะสามารถกดได้นะครับอาจจะเรื่องแล้วเขาไม่มีตัวล็อกนะครับเหตุผลก็เพราะว่าถ้าสมมติถ้าเดินนะครับเดินกินไม้ไปเกิดมาสะบัดปั้งนะครับ เครื่องหยุดมันจะไม่วิ่งเข้าหาท่านนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเครื่องคาไว้เนี่ยมันสะบัดแล้วมันตะกุยนะครับตรงนี้มันมีคมมันเหมือนลูกหมูที่ว่า4นิ้วหรือว่าอะไรที่เราใส่เนี่ยมันจะตะกุยวิ่งเข้าหาท่านอันตรายเพราะฉะนั้นเขาจึงออกแบบมาให้มันไม่มีตัวล็อกอันนี้คือธรรมชาตินะครับแต่บ้านเราเอาไปดัดแปลงหงายท้องเพราะฉะนั้นพอหงายท้องปุ๊บล็อกไม่ได้ก็จะต้องมีสาย cable tie นะครับนี่ฮะล็อกไปอย่างนี้สาย cable tie ล็อกนะครับนี่ฮะมันถึงจะ เปิดติดนะครับ ทีนี้เรามาฟังเสียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฟังดู ก็เป็นรุ่นแปลงถ่านนะครับมันก็จะเสียงดังแบบนี้แหละครับจะเป็นธรรมดาแต่ว่าราคาตัวนี้ 2,000 ต้นๆหรือกลางๆแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับ อันนี้คือ original แบบนี้ของเขาเลยแต่ในความที่ไทยคาร์เพนเตอร์ผมจะต้องมีอะไรที่พิเศษอยู่เสมอนะครับเขาจะไม่ให้ตัวหัวดูดฝุ่นมานะครับสำหรับ ตัว เจ้า7นิ้วรุ่นนี้นะครับซึ่งเขาออกมาชนกับบางแบรนด์เลยที่เขาเคลมกับผมนะครับว่าเอามาชนกับแบรนด์ที่อยู่ในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยแต่ดูแล้วก็น่าจะสู้ได้อยู่ละครับแต่ว่า แบรนด์ส่วนใหญ่บ้านเราเลยนะครับไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องฝุ่นนะครับเนี่ยเวลาตัดฝุ่นจะพุ่งออกนะครับ ตัวนี้ผมจะแถมนะครับหัวดูดฝุ่นไปให้เลยซึ่งอันนี้เป็นของ BOSCH นะครับแต่ว่าเป็นรุ่น BOSCH 9 นิ้วแต่ผมจะแถมไปให้เลยตรงนี้เขาจะไม่มีตัวล็อกอะไรมาให้แต่เขาจะมีเขี้ยวเกี่ยวนะครับตรงนี้ก็มีเขี้ยวเพราะฉะนั้นตรงใส่เข้าไปนะครับตรงนี้เขี้ยว มันจะกรึบพอดีนะครับอาจจะหลวมนิดนึงเนี่ยฮะมันจะหลวมนิดนึงแต่ความจริงก็คือมันใช้สำหรับตัว9นิ้วแต่ตัวนี้ใช้ได้ไหมได้ครับเนี่ยฮะ มันจะหลวมนิดนึงแต่ถ้าท่าน จะยึดน็อตเพิ่มตรงนี้ถ้ามี9นิ้วเนี่ยเขาจะยึดได้เลยแต่ถ้าเป็น7นิ้วรุ่นนี้ใช้เทปพันเลยก็ได้นะครับหรือท่านจะยิงน็อตคาไว้ในนี้ได้หมดนะครับเนี่ยล้างไว้มันก็จะแข็งแรงเลยแล้วแต่ท่านเลยแต่ถ้าเนี้ยมันอยู่ได้ระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูมันไม่มั่นคงเลยผมยึดซะหน่อยนะครับตรงนี้ก็ยึดตรงท้ายไว้นะครับ นะครับแล้วก็ยึดเกลียวปล่อยตึงไว้เฉยนะครับตรงท้าย ครับไร้สายเจมาก็ดีนะครับนะฮะ ตั้ง torque ได้ด้วยเดี๋ยวยิงเกลียวปล่อยคาไว้เลยนะครับ เจาะนำซะหน่อยเมื่อกี้นี้นะครับ นะครับคราวนี้อยู่ปึ๊กเลยเอา <laughs> เดี๋ยวบอสบอกพี่นุไม่ต้องทำเดี๋ยวผมแถมให้ไม่เป็นไรผมยึดไว้แล้วเนี่ยครับตรงท้ายมันโป่งออกมานี่ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับ ครับถ้าซื้อกับไทยคาร์เพนเตอร์วันนี้ผมมีโปรแถมตัวหัวดูดฝุ่นไปให้ฟรีๆเลยนะครับ อยู่ในเซ็ตของเขาเลยและหัวดูดฝุ่นตัวนี้มันเจ๋งอยู่ตรงไหนครับใช้กับไอ้เจ้าดูดฝุ่น auto ของเจมาเราได้พอดีกันเลยนะครับเนี่ยฮะ มันเหมือนมันทำออกมาออกแบบมาพอดีกันเลยนะครับปลั๊กกลมนะครับเสียบ auto แล้วเราก็เสียบเครื่องดูดฝุ่นเข้ากับไฟบ้านแล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นสวิตช์ auto เพียงแค่นี้เองเดี๋ยวพอเราดูนะครับพอเราเปิดเครื่องก็จะทำงานพร้อมกันเลยดูนะครับ นะผมหยุดแล้วเครื่องดูดฝุ่นก็จะดูดตามนิดหนึ่งนะฮะมันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะอาจจะขายเป็นโปรเซตให้นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าเซตเท่าไหร่เดี๋ยวก็แล้วแต่ว่าตากล้องเราจะทำโปรให้เท่าไหร่ยังไงครับก็คือเลื่อยพร้อมกับตัวเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็มีแถมหัวดูดฝุ่นที่เป็นของ BOSCH ตัวนี้ไปให้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นของตัว9นิ้วนะครับตัวนี้ฮะ ครับสภาพดั้งเดิมของเขาก็จะเป็น original เขาจะเป็นใบเลื่อยมา 24 ฟันนะครับ 7 นิ้ว เราไทยคอมพิวเตอร์ใส่ option เสริมเข้าไปหัวดูดฝุ่นไปให้เพราะในกล่องไม่ได้ให้มานะครับตัวนี้จะ 2,540 ที่เราจำหน่ายนะครับเราขอเปิดราคาเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้การแข่งขันกันสูงมากๆก็ต้องยอมรับว่าถ้าท่านซื้อที่อื่นไม่ว่าแต่ซื้อเรามีปัญหาอะไรบริการเต็มที่ครับดูแลกัน ทีนี้ถ้าท่านอยากจะใส่รางตัวนี้แหละครับรางตัวนี้ 1,500 ใส่เข้ามาแล้ว 2,500 1,500 กว่ารวมกันแล้ว 4,000 ลดไปอีกนะครับเหลือ 3,900 สภาพนี้เลยแถมหัวดูดฝุ่นตัวนี้ไปให้นะครับ หัวดูดฝุ่นตัวนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับตัวนี้รองรับของเจม่านะครับเดี๋ยวผมใส่เจม่าตัว 30 ลิตรของเรานะครับ ตรงนี้มันจะพอดีกันเลยนะครับเนี่ยฮะ เจ๋งมากๆเลยนะครับดูนะฮะ มันเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะครับเนี่ยผมว่ามันดูมืออาชีพขึ้นมาเลยนะครับแล้วรางตัวนี้ใช้รางเดียวกับ track saw นะครับมันก็จะ ใช้ด้วยกันได้เลยแต่แล้วรางตัวนี้นะครับถ้าท่านจะซื้อชุดต่อมาแล้วนะครับรางเส้นซื้อแยกรางเส้น 1,200 ชุดต่อรู้สึกจะ200 บาทนะครับเนี่ยกลายเป็นยาว2เมตร40เลยทีนี้ง่ายแล้วนะครับถ้าท่านอยากจะ มาให้มันครบเซตนะแล้วก็มีหัวดูดฝุ่นอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ด้วยกันครบเลยนะครับครับเซตเมื่อกี้นี้ยังว่าดีแล้วแต่ว่าถ้าจะอุดหนุนเซตพร้อมเนี่ยครับเครื่องดูดฝุ่น30แรงเนี่ยครับมันจะอยู่ในเซตเดียวกันเลยได้นะครับทั้งหมดเนี่ย 8,000 กว่านะครับจะลดเหลือ 7,900 นะครับเนี่ยรวมส่ง ทั้งหมดเลยครับมีแคมล็อกรางแบบนี้ไปด้วยเลยครับเดี๋ยวดูใต้ล่างนะครับเนี่ยทีนี้มีแคมล็อกรางนะครับ ครับหรือว่าท่านจะอยากได้ชุดราง2เส้นพร้อมชุดต่อแล้วก็เลื่อยของ BOSCH พร้อมหัวดูดฝุ่นชุดนี้ปกติก็อยู่ประมาณ 5,490 ก็ลดไปเลยเหลือ 5,300 รวมส่งนะฮะได้ราง2เส้นชุดต่อหัวดูดฝุ่นแล้วก็เลื่อย7นิ้วพร้อมใบของเขา BOSCH ไปด้วยเลยนะครับ ครับถ้าชื่นชอบเจ้า BOSCH 7 นิ้ว GKS 130 ก็มีจำหน่ายแล้วที่เว็บไซต์ thaicarpenter นะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม